JYP สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ ในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึง JYP นะครับหรือว่าพักจินยองนะครับที่ในตอนนี้นะครับชาวเนติเซนเกาหลีนั้นรู้สึกไม่พอใจนะครับที่ JY Park หรือว่าพักจินยองได้มีการออกมาพูดถึงความสำเร็จของ Stray Kids นะครับที่สามารถขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard สองร้อย ได้นะครับซึ่งการออกมาโพสต์ยินดีของ JY Park ครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ชาวเนติเซนเกาหลี และก็กลุ่มแฟนคลับบางส่วนของ Stray Kids นั้นรู้สึกไม่พอใจนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าในตอนนี้นั้น Stray Kids นะครับประสบความสำเร็จมากมายเลยกับการคัมแบ็กอัลบั้ม ODDINARY นะครับเพราะว่าในอัลบั้ม ODDINARY นี้สามารถขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard สองร้อย ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับและ JY Park เองก็ได้มีการออกมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความสำเร็จนะครับของ Stray Kids นะครับที่ถือว่าเป็นศิลปินกลุ่มแรกเลยภายใต้สังกัด JYP Entertainment ที่สามารถขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard สองร้อย ได้นะครับซึ่งการออกมาร่วมแสดงความยินดีในครั้งนี้นะครับ JY Park นั้นหรือว่าพักจินยองก็ได้มีการเขียนลงไปใน Instagram ส่วนตัวของตัวเองนะครับโดยมีข้อความประมาณว่า สิบสาม ปีแล้วเมื่อ Wonder Girl เข้าสู่ชาร์ต Billboard หลักและ สิบสาม ปีต่อมาในที่สุดนั้นก็มีสมาชิกจากค่ายของเราสามารถขึ้นเป็นที่หนึ่งบน Billboard สองร้อย ได้อีกครั้ง ศิลปินเกาหลีคนที่ สาม ที่เคยมีมามีหลายสิ่งหลายอย่างไม่น้อยเลยในใจฉัน ขอบคุณ Wonder Girls และขอบคุณ Wonderful ที่เปิดประตูและปูทางให้ รวมไปถึงขอบคุณศิลปินและทีมงานทุกคนที่อยู่ในทีมของ JYP ในตอนนั้นที่มุ่งมั่นร่วมกันมาโดยตลอด และสำหรับความสำคัญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ขอบคุณ Stray Kids และขอบคุณ Stay หวังว่านี่จะเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้น และนี่ก็เป็นข้อความนะครับโดยประมาณที่เรานั้นได้มีการแปลมาเกี่ยวกับแคปชั่นหรือว่าข้อความที่ JY Park ได้มีการโพสต์ใน Instagram ส่วนตัวของตัวเอง เพื่อร่วมแสดงความยินดีให้กับความสำเร็จครั้งใหม่ของ Stray Kids นะครับกับอัลบั้ม ODDINARY นั่นเอง และหลังจากที่ JY Park ได้มีการโพสต์ข้อความนี้ลงไปนะครับแฟนคลับบางส่วนของ Stray Kids รวมไปถึงชาวเน็ตบางส่วนนั้นก็รู้สึกเกิดความไม่พอใจขึ้นมานะครับที่ JY Park นั้นได้มีการพูดถึงความสำเร็จของ Wonder Girls แทนที่จะมาร่วมยินดีกับความสำเร็จของ Stray Kids เพียงอย่างเดียว เพราะว่าในใจความหลักนั้นมาพูดถึงความสำเร็จของ Stray Kids แต่กลับพูดเริ่มต้นมาด้วยความสำเร็จของ Wonder Girls และยังบอกว่า Wonder Girls นั้นเป็นเหมือนวงที่ปูทางให้กับ Stray Kids ที่ประสบความสำเร็จเหมือนทุกๆวันนี้ ถ้าหากว่าไม่มี Wonder Girls นั้นปูทางไว้ก่อนหน้านี้ Stray Kids อาจจะไม่สามารถขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งในชาร์ต Billboard สองร้อย ได้แฟนๆแล้วก็ชาวเน็ตบางส่วนก็เลยคิดว่าข้อความของ JY Park นั้นนะครับอาจสื่อสารออกมาในรูปแบบนี้และรู้สึกไม่พอใจขึ้นมานั่นเอง และทันทีนะครับก็มีชาวเน็ตบางส่วนนั้นได้มีการนำเอาเรื่องราวนี้ไปตั้งกระทู้ในเว็บบอร์ดต่างๆของประเทศเกาหลีนะครับเพื่อพูดถึงการกระทำของ JYP ที่มีต่อ Stray Kids นั่นเอง และก็มีชาวเน็ตรวมไปถึงแฟนคลับบางส่วนนะครับเข้าไปพูดคุยกันในหัวข้อกระทู้ต่างๆที่ได้มีการตั้งขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ด้วย หนึ่งในคอมเมนต์นั้นนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่า Wonder Girls ที่เป็นนักร้องของ K-pop ที่เป็นคนปูทางเข้าสู่ชาร์ต Billboard เป็นครั้งแรกสำหรับ JYP นั้นไม่เป็นเรื่องจริง ความเป็นจริงแล้วคือโบอาต่างหากที่เข้าสู่ชาร์ตหลัก สองร้อย อันดับแรกก่อน คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้บอกเอาไว้ว่าการปูทางเริ่มต้นเข้าสู่ชาร์ตต่างๆในสหรัฐอเมริกาหรือต่างประเทศนั้นไม่ได้มีเพียงแค่ Wonder Girls เท่านั้นที่พวกเธอตั้งใจทำยังมีศิลปินคนอื่นๆในวงการ K-pop อีกมากมายที่ร่วมกันปูทางนี้ก่อนหน้านั้น ฉันคิดว่ามันจะดีกว่านี้ถ้า JYP นั้นพูดถึงโดยรวมไม่ใช่เพียงแค่ Wonder Girls เท่านั้นที่เธอนั้นทำได้ยังมีวงอื่นๆอีกมากมายที่ทำได้และพยายามทำอยู่ ข้อความนี้ก็เป็นแค่การร่วมแสดงความยินดีแต่ในใจความหลักแล้วเหมือน JYP จะพูดประชดประชันค่ายอื่นมากกว่า คอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้มีการหยิบยกเอาศิลปินวงอื่นเนี่ยเข้ามาพูดถึงด้วยนะครับโดยข้อความเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่า JYP นั้นสามารถพูดอะไรแบบนี้ก็ได้ตามที่เขาต้องการที่จะพูดแต่ว่าตัวละครหลักๆที่ทุกคนจำได้ในชาร์ต Billboard นั้นก็คือ Blackpink และก็ บี ที เอส และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับที่ชาวเนติเซนเกาหลีนั้นได้ออกมาพูดถึงหลังจากที่ JYP ได้มีการอัพ Instagram เพื่อร่วมแสดงความยินดีให้กับความสำเร็จของ Stray Kids นะครับแต่ก็กลับกลายเป็นว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องดราม่าซะอย่างนั้นนะครับสำหรับใครนั้นที่เข้ามาฟังคลิปนี้แล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นที่เรานั้นนำมาเล่าให้ทุกคนฟังก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าแต่ละคนคิดยังไงกันบ้างกับการโพสต์ ไอ จี ของ JYP เพื่อที่จะร่วมแสดงความยินดีให้กับความสำเร็จของ Stray Kids แต่กำนำเอาเรื่องราวเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วของ Wonder Girls นะครับมาพูดว่าพวกเธอเป็นคนปูทางให้กับความสำเร็จครั้งนี้ของ Stray Kids ยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK K-pop ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ K-pop รวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆจาก JYP มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอันยอง